หลังจากปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นนะคะ จะเห็นได้ว่าวันศุกร์ทองคำดีดขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ ปัจจัยสำคัญที่หนุนทองในช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วจะมาจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์ หลังจากที่เฟดมีประกาศนโยบายการเงินนะคะ ออกมาค่อนข้างสอดคล้องกับการคาดการณ์ของตลาด ก็เลยมีแรงขายดอลลาร์ออกมานะคะ การอ่อนค่าของดอลลาร์ยิ่งอ่อนมากขึ้นหลังจากที่ธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า บี โอ อี มีการเซอร์ไพรส์ตลาดด้วยการขึ้นดอกเบี้ย ซึ่งเป็นปัจจัยหนุนปอนด์ให้แข็งค่านะคะ บวกรวมกับ อี ซี บี เองก็มีการส่งสัญญาณว่าเขาเตรียมที่จะยุติโครงการเข้าซื้อสินทรัพย์ตามมาตรการ พี อี พี พี นะคะ ปัจจัยเหล่านี้ทำให้ทองคำมีการบวกขึ้นมาในช่วงวันพฤหัส บวกรวมกับตอนนี้ค่ะ ตลาดกลับมาวิตกกังวลเรื่องของการระบาดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าผลวิจัยเนี่ยบ่งชี้มากขึ้นเรื่อยๆว่าโอมิครอนเนี่ยสามารถที่จะติดเชื้อได้ง่ายกว่าสายพันธุ์เดลต้ารวมถึงยังไม่มีข้อมูลบ่งชี้ชัดเจนว่าโอมิครอนมีความรุนแรงน้อยกว่าเดลต้าแต่อย่างใดค่ะ ล่าสุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายๆประเทศในยุโรปก็มีการเพิ่มมาตรการนะคะเพื่อยับยั้งการระบาดของโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นปัจจัยนี้เองค่ะเป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันสินทรัพย์เสี่ยงทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐในวันศุกร์ก็ปิดตลาดในแดนลบนะคะเช้านี้ตลาดหุ้นในฝั่งเอเชียก็เปิดลบเช่นเดียวกันค่ะแกว่งตัวในแดนลบรวมถึงดัชนีดาวโจนส์ฟิวเจอร์สนะคะตอนนี้ก็แกว่งตัวในแดนลบเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแรงขายสินทรัพย์เสี่ยงเป็นปัจจัยสำคัญที่กระตุ้นแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะทองคำก็เลยสามารถฟื้นตัวกลับมาแล้วก็ยังคงเคลื่อนไหวอยู่เหนือ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ณขณะนี้นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอาจจะเบาบางกว่าปกตินะคะจะมีตัวเลขที่เปิดเผยออกมาในช่วงประมาณวันพุธวันพฤหัสนะคะไม่ว่าจะเป็นประมาณการครั้งสุดท้าย จี ดี พี ประจำไตรมาสสามของสหรัฐดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก Conference Board รวมถึง Jobless Claim แล้วก็ยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนนะคะจะเห็นได้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐในระยะนี้ถ้าหากว่าออกมาดีเกินคาดอาจจะทำให้ดอลลาร์สหรัฐมีการแข็งค่าขึ้นแล้วก็กดดันทองคำเพิ่มเติมค่ะกลับกันถ้าหากว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาแย่เกินคาดนะคะดอลลาร์ที่กำลังแข็งอยู่อาจจะกลับมาอ่อนค่าแล้วก็หนุนให้ทองคำมีการฟื้นตัวขึ้นได้นี่คือเรื่องแรกที่เราจะต้องจับตาในสัปดาห์นี้ค่ะนอกจากเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐแล้วสิ่งที่เราจะต้องจับตาต่อไป คือเรื่องของการระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนนะคะถ้าหากว่าตลาดหุ้นทั่วโลกยังคงมีการปรับตัวลดลงนะคะจากความวิตกว่าโอมิครอนอาจจะกระทบต่อการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยพยุงทองคำเอาไว้เพิ่มเติมนะคะนอกจากนี้ค่ะกนง.หรือว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะจะมีการประชุมนโยบายการเงินในวันพุธนี้ค่ะ ซึ่งตลาดยังคงคาดการณ์ว่ากนง.จะยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเดิมค่ะ แต่อยากให้ติดตามนะคะว่ากนง.จะมีการปรับมุมมองเกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยอย่างไรบ้าง ถ้าหากว่ากนง.มีการปรับเพิ่มคาดการณ์เศรษฐกิจ อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตัวค่าเงินบาทในช่วงกลางสัปดาห์กลับมาแข็งค่าแล้วก็กดดันราคาทองคำในประเทศได้ค่ะ นี่คือ สาม เรื่องหลักๆที่อาจจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของทองคำในสัปดาห์นี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะสัปดาห์นี้จะเป็นช่วงก่อนวันคริสต์มาสนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะตลาดสหรัฐจะปิดทำการในวันศุกร์นะคะ รวมถึงตลาดในประเทศอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นหลายๆประเทศในยุโรปรวมถึงหลายๆประเทศในเอเชีย เพราะฉะนั้นปริมาณการซื้อขายในช่วงปลายสัปดาห์อาจจะเบาบางปกติ ดังนั้นค่ะนักลงทุนทองคำอาจจะมีช่วงเวลาในการลงทุนตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันพฤหัสนะคะ ดังนั้นควรจะเน้นการลงทุนในระยะสั้นๆเป็นหลัก หลังจากที่ทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ขึ้นมาทดสอบระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์ เท่ากับว่าทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นมาเกือบๆห้าสิบเหรียญจากระดับต่ำสุดในช่วงวันพุธที่แล้วนะคะ ดังนั้นแรงขายทำกำไรจึงเกิดขึ้น รวมถึงถ้าใครสังเกตสัญญาณทางเทคนิคในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยตัว อาร์ เอส ไอ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงเขาเกิดสัญญาณอันนึงที่เขาเรียกว่า อาร์ เอส ไอ bearish divergence นะคะ เพราะฉะนั้นปัจจัยนี้เองค่ะเป็นปัจจัยที่ทำให้ทองคำมีการพักตัวลงมาณขณะนี้นะคะ เบื้องต้นอยากให้จับตาบริเวณแนวรับนะคะ ถ้าหากว่าแนวรับในโซนประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด รับอยู่นะคะ ใครที่เรียกได้ว่าขอขายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะใช้จังหวะที่ทองคำอ่อนตัวลงมาในการสะสมซื้อ แต่แนะนำค่ะว่าเป็นการเก็งกำไรในระยะสั้นๆเท่านั้นนะคะ หากเกิดการดีดตัวของราคาทองคำขึ้นไปทดสอบบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ ก็แนะนำว่าขายทำกำไรออกไปก่อนเพื่อลดความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนค่ะ ยกเว้นว่าทองคำมีแรงซื้อเข้ามาเพิ่มเติมจนผลักดันให้เขาสามารถทำระดับสูงสุดใหม่เหนือ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ ก็สามารถถือสถานะต่อเพื่อรอขายบริเวณแนวต้านถัดไป ซึ่งประเมินเอาไว้ค่ะว่าจะอยู่ในบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง และ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ตามลำดับค่ะ ก่อนจะลากันไปวันนี้ค่ะ ขอฝากโปรโมชั่นดีของ YLG Futures นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดค่าคอมมิชชั่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุก Product ค่ะ รวมถึงใครอยากเทรดในตลาด ซี เอ็ม อี Group นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Energy Futures Oil Futures นะคะ หรือแม้แต่กระทั่ง Gold Comex Futures นะคะ ก็สามารถที่จะมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้ค่ะ